สวัสดีครับ วันนี้มากับตัวละครอย่างหมาดาบหรือซาเชียนครับผม ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งตัวที่เคยโกงมากๆเลยครับ แต่ว่าการมาของมิวทูรวมถึงการโดน nerf หลาย patch อย่างต่อเนื่องเนี่ย ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่เก่งมาก ไม่ถึงขั้นว่าโกงนะ แต่เป็นหนึ่งตัวที่เก่งมากจริงๆสำหรับ patch นี้ และบอกเลยว่าในการแข่งขันเนี่ยได้เห็นแน่นอนครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งตัวที่โคตรเก่งแต่เล่นโคตรยากครับ ไปจะเป็นยังไงไปดูกันครับสำหรับซาเชียนนะครับผมขอเริ่มจาก emblem ผมขอแนะนำเป็น 6 ขาว 6 ส้มแบบห้อย cri นะครับ เพราะว่าซาเชียนเนี่ยยิ่งมี cri เท่าไหร่ยิ่งดี อันนี้จัดตามชอบนะ แล้วสำหรับ Battle Item ครับ ขอแนะนำเป็น Eject Button นะ ยังไงก็ต้อง Eject Button ครับสำหรับ Held Item ครับ ผมขอแนะนำเป็น Rapid Fire Scarf ครับ หรือก็คือผ้าแดงตีไวกับ Scope Lens เพื่อเอามารีด damage ในการ Auto Attack ครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะสามารถดึงศักยภาพของผ้าแดงตีไวออกมาได้เต็มความสามารถนะครับ จะเล่นเป็น Razor Claw ก่อนก็ได้ครับผม เพราะว่า Razor Claw เนี่ยก็เหมาะกับซาเชียนเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับใครที่เริ่มเชี่ยวชาญแล้ว แล้วก็เล่นซาเชียนชำนาญแล้ว เปลี่ยนเป็น Rapid Fire Scarf ครับ เพื่อทำการเล่นพวก object รวมถึงในจังหวะ fight ถ้าเราได้ยืนตีถูกที่นะ มันจะมีการโจมตีพิเศษครับ ในการโจมตี boost attack ครั้งที่4อ่ะมันจะพุ่งหาคู่ต่อสู้อยู่แล้ว Razor Claw ในการ slow จะไม่มีผลเท่า ถ้าเกิดว่าเราได้ตีอย่างต่อเนื่องครับ เริ่มจาก passive ก่อนดีกว่า passive เนี่ยสำหรับซาเชียนนะ อันดับแรกเลยครับ มันจะได้ Aeos Energy หรือก็คือบอลพลังงานมากกว่าตัว Pokemon ตัวอื่นนะครับ เมื่อน็อก Pokemon อีกฝ่ายได้นะครับผม สมมุติว่า Pokemon ตัวอื่นน็อกได้แบบได้ 5 แต้ม ซาเชียนจะได้ 10 แต้มอะไรแบบนี้ คือมันจะมากกว่าตัวอื่น 5 แต้มนั่นเอง อีกความสามารถหนึ่งของซาเชียนครับ นั่นคือการชาร์จ Energy Ball เข้าไปในดาบครับ จะสามารถชาร์จได้ 3 ขั้น โดยขั้นแรกใช้ 8 ลูก ขั้นที่ 2 ใช้ 10 ลูก ขั้นที่ 3 ใช้ 15 ลูกครับ buff ของดาบแสง ผมขอเรียกว่าดาบทองนะ buff ของดาบทองนะครับ มันคือการเพิ่มพลังโจมตีครับผม แล้วมันจะโจมตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยครับ เรียกว่าเป็นการโจมตีที่เหมาะกับการเล่น Object หรือว่าในการ burst damage อย่างมากครับผม อันนี้เป็นแค่ความสามารถแรกนะ ความสามารถ แล้วก็ความสามารถที่ 2 ครับก็คือ ทุกท่านะครับ ทุกท่าเลยนะ จะได้รับการอัปเกรดเป็นขั้นพิเศษครับ แล้วมันจะใช้ cooldown แยกกันด้วยนะครับ สมมุติว่าผมใช้ slash นะครับ มันจะใช้ได้ 2 ครั้งก็คือ ครั้งหนึ่งเป็นขั้นธรรมดา อีกครั้งหนึ่งเป็นขั้นพิเศษนั่นเอง เรียกว่าคล้ายๆอามาโจละกันเนาะประมาณนั้นเลยครับ และที่สำคัญที่สุดครับ คือความเก่งของซาเชียนเนี่ย มันอยู่ที่การ auto attack auto attack เนี่ยจะมีการโจมตีทั้งหมด 4 ครั้งนั่นเอง 1 2 3 แล้วก็ 4 เป็นท่าพุ่งฟันครับจำไว้ว่า 4 คือท่าพุ่งฟันนะสำหรับการโจมตีแรกครับทำ damage การโจมตีที่2 slow 20% 2 วินาที การโจมตีที่ 3 ฟื้นเลือด 5%ครับ อันนี้การโจมตีที่ 3 และการโจมตีที่ 4 ครับ มันคือการพุ่งไปฟาดคู่ต่อสู้ครับหนำซ้ำครับ มันยังลด cooldown ของตัวละครของซาเชียน 5% สังเกต cooldown ฮะ cooldown มันจะลดลงนะครับ ตอนดาบที่ 4 นั่นเองพูดง่ายๆคือดาบ1 damage ดาบ2 slow ดาบ3 heal ดาบ4ลด cooldown ครับ ทีนี้มาต่อกับเลเวล5กับเลเวล7ครับผม ตอนเลเวล5จะได้1 move และเลเวล7ได้อีก1 move ครับ Metal Claw ครับ มันคือการพุ่งไปข้างหน้ากระแทก 1 ครั้ง แล้วเราจะโจมตีเร็ว 6 ครั้งครับ เราจะสามารถโจมตีเร็วขึ้นได้ 6 ครั้งนั่นเองนะ ก็คือเพิ่ม Attack Speed ล่ะครับ ว่าง่ายๆเนาะ พุ่งไปแล้วก็ตี 6 ครั้ง ประมาณนี้ครับสำหรับ Agility นะครับผม มันจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้า แล้วเราจะวิ่งไวขึ้น แต่ว่ามันจะค่อยๆ ช้าลงช้าลงนะ แต่ระยะเวลาเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้ครับ ด้วยการโจมตี 1 ครั้งจะเพิ่มระยะเวลา 1 วินาที สูงสุด 6 ครั้งครับ ก็เพิ่มระยะเวลา 6 วินาทีนั่นเองสำหรับขั้น Boost Metal Claw ไม่ได้มีอะไรครับ ก็แค่ damage เพิ่มขึ้นแค่นั้นเองในการพุ่งกระแทกนะ ส่วน Agility ที่เป็นขั้น Boost นะครับ มันจะได้เกราะครับผม นะมันจะได้เกราะ ทีนี้มาต่อกับอีกสายครับ Sacred Sword กับ Play Rough ครับ Play Rough เนี่ยจะเป็นการพุ่งแล้ว stun คู่ต่อสู้ครับ หลักการมันมีแค่นี้เลย แล้วก็ จบแค่นี้เลยสำหรับ Play Rough ครับผม แต่ว่า Play Rough ครับหลังจากใช้โดนนะครับ มันจะมีการลด damage ที่ 15%ด้วยนะครับสำหรับ Sacred Sword เนี่ยมีหลายอย่างมาก อันดับแรกเลยนะครับ ตอนวาดวงดาบนะ จะได้รับสถานะ Unstoppable ชั่วคราวเห็นไหม แล้วจังหวะตอนนั้นนะครับซาเชียนจะโดน damage เบาลง 50%ด้วย มันเป็นจังหวะที่ซาเชียนได้รับ damage เบาลงสั้นๆครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าใช้ skill โดนนะครับ จะได้รับ buff ขึ้นมาครับ buff เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีนะขั้นแรกอยู่ที่ 306 นะครับผม พอเราวาดดาบปั๊บแล้วฟาดใหม่ขึ้นเป็น 482 เลยครับ เรียกว่า damage จาก 306 เร่งเป็น 482 คือว่าเพิ่มค่อนข้างเยอะครับ หนำซ้ำนะครับ มันยังเจาะเกราะคู่ต่อสู้ด้วยครับผม เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า Sacred Sword เนี่ย ถ้าโดนนะไม่ซาเชียนจะตีแรงขึ้นไม่พอคุณยังโดนเจาะเกราะด้วย จังหวะวาดวงดาบกันสถานะไม่พอครับ ยังโดน damage เบาลงด้วย แล้วตอนวาดวงดาบมี slow ครับ แล้วตอนระเบิดดาบอะมี stun ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็น move ที่ค่อนข้างจะครบเครื่องมากจริงๆสำหรับขั้นอัปเกรด Sacred Sword ครับ มันคือการ ทำเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าจังหวะระเบิดมันจะไวขึ้นด้วยครับ แล้วก็มันจะแรงขึ้นด้วยแล้วก็กว้างขึ้นด้วยนะครับสำหรับ Sacred Sword นะ ส่วนทางด้านของเพราฟครับเพราฟเมื่อทำการพุ่งโดยใช้ขั้น plus นะครับ มันจะพุ่ง stun ทุกตัว ปกติเพราฟมันจะหยุดตัวแรกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นขั้นแบบขั้นอัปเกรดนะ มันจะพุ่งทะลุทุกตัวแล้ว stun ทุกตัวครับ อันนี้ผมขออนุญาตแนะนำว่าสายไหนก็ได้นะครับ คุณจะเล่นสายไหนก็ได้ แต่ถ้าให้ผมแนะนำผมขอแนะนำ Sacred Sword กับ Agility ครับสำหรับซาเชียนจำได้ไหมครับว่าการโจมตีครั้งที่ 4 มันคือการพุ่งนะ เวลาเล่นนะครับ ผมจะแนะนำแบบนี้ ทุกครั้งที่เราใช้ skill หรือใช้ move นะครับ มันจะทำการ reset stack การตีนั่นเอง แล้ว passive อย่าง Intrepid Sword หรือดาบทองเนี่ย ก็สามารถใช้ยื้อ boost attack ได้เหมือนกันครับ แบบนี้เลย เวลาเราจะใช้ให้คุ้มนะครับ ปกตินะ combo พื้นฐานของซาเชียนอ่ะจะนิยมแบบว่า เก็บดาบปั๊บดาบทองพุ่งเข้าไป แล้วก็ทำการจ่าย Sacred Sword 2อันอะไรแบบนี้นะ ใช้ Intrepid Sword ในการยืด stack การชาร์จโจมตีครั้งที่ 4 ออกไปครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณช่ำชองหน่อยใช่ไหม คุณสามารถแบบจ่าย Agility ก่อน แล้วก็ชาร์จ Intrepid Sword แล้วก็วิ่งเข้ามา แล้วก็พุ่งฟันแล้ววาง 2 ดาบ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเหมือนกันครับ มันคือการยืด stack การโจมตีครั้งที่ 4 ออก ทีนี้มาต่อกับ Unite ครับ อย่าง Sovereign Sword ครับ Sovereign Sword เนี่ย มันเป็น move ที่จะทำ damage ตาม ball energy ที่เรามีนั่นเองสมมติไม่มีแต้มเลยนะ สับไป 2,003ครับ แล้วถ้าเรามีประมาณ 11 ถึงแต่ไม่ 11 ถึง 20 ลูกก็จะอยู่ 2,800 ใช่ไหม ถ้าเรามี 20 ลูกแต่ไม่ถึง 30 ลูกครับ ก็จะอยู่ที่ 3,200 ครับ แล้วพอเรามีเต็ม 30 ลูกขึ้นไปครับ มันสับ 30 ลูกนะ ก็จะอยู่ที่ 4,200 ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันยังมีอีกหนึ่งความสามารถที่ใครอาจจะยังไม่รู้นะครับ นั่นก็คือ Sovereign Sword ครับ มันจะทำ damage แรงขึ้น เมื่อคู่ต่อสู้มี buff อยู่ใน move ครับสำหรับ buff อยู่ใน move บางคนอาจจะไม่รู้คืออะไร ทุกครั้งที่เราใช้อยู่ใน move นะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า buff อยู่ใน move เกิดขึ้น สังเกตด้านล่างครับ แล้วสังเกตตัวละครเรามันจะเป็นแสงสีฟ้าครอบตัวอะไรแบบนี้ใช่ไหมนี่คือ buff อยู่ใน move ครับ ซึ่ง Pokemon ทุกตัวจะมี buff อยู่ใน move ครับผม เวลาใช้นะครับ ถ้า Sovereign Sword ของซาเชียนสับคู่ต่อสู้ที่มี buff อยู่ใน move นะครับ เขาจะสับแรงขึ้นมาก ๆ เลยครับสำหรับ Unite Move ซาเชียนเนี่ย นอกจากใช้ทำ damage แล้วนะครับ มันยังสามารถใช้อีกแบบหนึ่งได้ครับ ระหว่างใช้ Unite Move จะได้รับสถานะ Unstoppable ใช่ไหมครับ ทีนี้วิธีการใช้อีกแบบที่ผมพูดถึงก็คือ ถ้าเรากำลังจะหนีนะ เรากำลังจะหนี เรารู้ว่าเราสู้ไม่ได้ แล้วอีกฝ่ายกำลังจะวิ่งมายัดซีซีไม่ให้เราหนีนะครับ เราสามารถจ่าย Unite แล้วเดินออกได้ครับ จ่าย Unite เพื่อเอาสถานะ Unstoppable แล้วเดินออกมาได้ แต่ข้อเสียคือคุณจะเดินช้าลงนิดนึงนะ และเกจ Unite จะหาย 30%แต่เกจ Unite 30%ใช้เวลาในการฟื้นไม่นานครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เล่นซาเชียนเรารู้ว่าจ่าย Unite ตอนนี้ไม่คุ้ม แล้วต้องหนี แล้วรู้ว่าจะโดน CC นะครับ การใช้ Unite เพื่อการ CC แล้วเดินออกเนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคการใช้ Unite เหมือนกันครับผมสำหรับใครที่สนใจตัวอย่างซาเชียนครับหนึ่งใน all-rounder ที่ผมพูดเลยว่าเก่งแทบจะที่สุดละกันใน meta นี้ มันครบเครื่องที่สุด last object ได้ โซนได้ ไล่ได้ ทุกอย่างแบบลงตัวมากจริงๆ แต่ข้อเสียคือเล่นยากพอสมควรเหมือนกันสำหรับใครสนใจลองดูได้ครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ